จากโจทย์จงหาขนาดของแรงย่อย y จากภาพภาพนี้นะครับ เมื่อ x และ y x ก็คือแรงนี้นะครับ y ก็คือแรงนี้นะครับ x และ y เป็นแรงย่อยของแรงนี้นะครับ สิบ รูทสอง อ่า x และ y เป็นแรงย่อยของ สิบ รูทสอง นิวตันแรงนี้นะครับ โจทย์ต้องการหาแรงย่อยเฉพาะแรง y ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ จากความรู้เรื่องของการแยกแรงนะครับ ครูให้ท่องว่าเข้า cos ออก sin นะครับ สิบ รูทสอง ถ้าแยกแรงมาทางฝั่งนี้นะครับ แยกออกจากมุม สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น สิบ รูทสอง ตั้งไว้นะครับ แล้วคูณกับ sin ใช่ไหมครับ เข้า cos ออก sin แรง สิบ รูทสอง แยกออกนะครับ แยกออกจากมุม สี่สิบห้า จึงเป็น sin นะครับ ออก sin นะครับ sin สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ รูทสองส่วนสองนะครับ รูทสองคูณกับรูทสองตัวนี้ได้สองใช่ไหมครับ สองกับสองตัวนี้ตัดกันได้หนึ่ง หนึ่งคูณสิบก็ได้สิบนะครับ ข้อนี้ตอบสิบนิวตันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า sin สี่สิบห้า มาจากไหนนะครับ เรานำมือซ้ายนะครับ ฝ่ามือซ้ายนะครับ หันเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็จำนิ้วนะครับ แทนมุมเป็นองศาตามภาพเลยนะครับ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และ เก้าสิบ นะครับ โจทย์ต้องการ สี่สิบห้า คือมุมนะครับ ให้เราพับนิ้วกลางลงนะครับ เพราะนิ้วกลางแทนมุม สี่สิบห้า จากนั้นนะครับ จำนวนนิ้วที่อยู่แต่ละฝั่งนะครับ ก็จะแทนการหาค่าไซน์กับคอสได้ครับ โจทย์ต้องการไซน์ใช่ไหมครับ ให้ดูฝั่ง เราพับนิ้ว สี่สิบห้า ลงแล้วนะครับ ฝั่งนี้เห็น สอง นิ้วใช่ไหมครับ ที่โผล่อยู่ ให้นำ square root นิ้วที่เราเห็นนะครับ หารด้วยสองนะครับ เราเห็น สอง นิ้วก็ root สองนะครับ หารด้วยสองก็จะได้ root สองส่วนสองนั่นเองครับ